ไป มีคนตายอยู่ขวานานแล้วนะตรงนั้นอะ
แต่มันก็เจอสีเหลือง
เหี้ยปลาเยอะสัตว์ขอขอย่อนหน่อย เหี้ยปลาเยอะ มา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 ช่วยกันตกมา ให้หมดบ่อดิ ไปตีตรงนู้นก่อนเนาะ
วาง ทางเขียวพอดี วางที่สบายแต่หมูป่ากับไอหมาแม่งโหด
ผมว่าหมีอะโหดสุดแล้วไอ้เหี้ยสำหรับสายแกตอะ
ใช่ เยอะแม่งกูได้ปลาสามให้เลยเยอะมันขึ้นอยู่ยุบนะ
นู่นเห็นไกลๆตรงนู้นไม่เอาอะ ลอยหัวอยู่ตัวเดียวเนี่ย คุณโดนม่อนตบแล้ว
วงอยู่
แต่ว่าใช้เหยื่อปุ๊บมันจะลงปุ๊บกินปั๊บอะเออดีอย่างเงี้ยอะไรเหยื่อ ไปไปไปกลับเลยกลับเลยกลับเลย
ค่อยๆออมริมสระไปใช่ไหม
ฮะ
ค่อยๆออมริมสระไปดีกว่า
ออมริมสระ เหี้ยออมริมสระเลยกูเจอปลาอีกสัตว์เอ้ย ไม่โลภแล้วไอ้เหี้ยพอ
ในโลก ของในตัวคนเยอะกว่าผม ผมยังไม่เสียดายเท่าไหร่เลย
ไอ้เหี้ยหนึ่งจุดศูนย์หกแล้วอ่ะ เจอนอกเล่มสุดท้ายก็เกือบเต็มแล้วนะไอ้เหี้ยขาดอยู่นิดเดียวเองขอขอให้เต็ม
เออเขาเก็บมาปืนคุณ
มันแค่ขาดแค่สามร้อยเฟรมเองเหี้ยตกประมาณสองสามตัวก็ได้แล้วเนี่ย คุณกลับก่อนเลยก็ได้งั้นน่ะหรือว่าจะรอ
รอก็ได้มาหาอะไรทำเป็นเครื่อง นี่นี่ตรงตรงผมอยู่เนี่ยปลาประชุมประชุม
ตรงนี้อะปลาเยอะเลยเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะได้แล้วเนี่ยขึ้นยากอย่างเงี้ย น่าจะ tier ห้า
ไม่ผมว่า รู้สึก
มีเหยื่อเหลือด้วยไงพอดีเลย ตัวนี้ขึ้นยาก
เนี่ย เหยื่อมาเป็นติด
น่าจะปลาไหล
กี่ตัว
โอ้อีกตัวอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้น กูนี่แม่งโลภเหลือเกิน ไหนๆก็เอาแม่งให้เต็มแล้วเอาแม่งให้สุดอะ ตายไม่ตายเดี๋ยวรู้เลย ตายเต็มกลับ อ๋อเยี่ยกลับได้แล้ว
เดี๋ยวเยอะอยู่
เอาเหรอ ไปเถอะเยี่ยไปเถอะจริง
ไม่ต้องผ่านน้ำแล้วไม่ผ่านน้ำแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมือผมลั่นอีกใช่ไหมไม่มีแล้วฮอกพายก็หมดแล้ว
ไป เดี๋ยวประชุม
เนี่ย
กูไม่เอาแล้ว
เหี้ยวิ่งผ่านถนนได้เหรอวะเอ้ยกูไม่อยากวิ่งผ่านถนนเลยตายเหอะ โอ้ไม่ โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยบันเทิงชิบหาย
เฮ้ยต้องต้องทำคลิปแล้วล่ะ
เนี่ยผมอัดอยู่เนี่ย
นะ
เออ
ดู
เฮ้ยหัวแดงสัตว์
มันขี่สัตว์อยู่มันขี่สัตว์อยู่
ขี่หมาเนี่ยนะไอ้เหี้ยไม่ปลอดภัยเลยนะคุณวัด
มันขี่เอ้ยมันไล่ผมแล้ว คุณ
เอาเหี้ยเข้าไม่ได้
เข้าเลย
ผมเข้าไม่ได้ คุณเข้าไปก่อนแล้วมันเต็มชิบหายแล้ว
อะไร
เออ ผมเข้าไม่ได้
น้องเข้าใหม่ดูดิ
ไม่ได้
มันขี่หมาล่อมัน
อยู่ไฟ ไฟเหี้ยอะไรกูกลัว สี่สิบเซคอน
มันว่าอะไรไฟอะไรยี่สิบ
มันบอกเดี๋ยวมันดูให้สี่สิบ สี่สิบวิ กูกลัวอย่ามาใกล้กู ไอ้เหี้ย
สักพักหนึ่งแม่ง วิไอ หัวแดงไอคนหนึ่งมา วินวอล์กมาเฉาะแช่ง
ไอ้เหี้ยสั่นไอ้สัตว์กูสั่นแล้ว
ดีแล้วกูชิงเข้าก่อน ไม่งั้นกูต้องเป็นคนสั่นแทน
โอ้คนดีว่ะเหี้ยเจอคนดี ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยสั่นเลยจริงสั่นจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหรอ
เออ
แทนคุณอยู่
เงินใน เอ็ม เงิน เอ็ม ในมือแม่งสั่น ของในตัวตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วอ่ะไอ้เหี้ย ไปเถอะเหี้ย
โอ้ยผมไม่รอคุณแล้ว
เฮ้ยคุณไปไหนเนี่ยคุณไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยกลับแล้วเหรอ
เนี่ยผมอยู่ประตู ผมก็จะกลับเลยก็จะถึงประตูแล้วเนี่ย
โอ้โหคุณไวอ่ะคุณหนีไม่รอผมอ่ะ
คุณจะรอ เดี๋ยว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  อ่าเดี๋ยวยังไงจะให้ผมรอล่ะ
เฮ้ยคุณคุณกลับไปเลยคุณกลับไปเลยคุณกลับไปเลยเฮ้ยดูประตูดิประตูเข้าได้อีกกี่คนไอ้เหี้ยศูนย์คนนะ เฮ้ยไม่เด็เจ็ดเจ็ดเจ็ดเข้าได้เจ็ดคนเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย มานั่งดูเขาประตู
ผมกลัวออกไปแล้วแม่งไปเจอลงหัวแดงเลย
คุณกลัวคุณกลัวหัวแดงข้างหน้าว้าคุณเถอะ ข้างหน้าว้าฟ้าเถอะ
แมปนี้ศูนย์คน ศูนย์คนศูนย์คน
แมปอะไรศูนย์คน
แมปเนี้ยแมปลักทีอะไรลักทีส้วมอะไร
แล้วที่ศูนย์คนเหรอ
ใช่
จริงปะ กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
จริงจริง โมหกทำไมล่ะ
ไอ้เหี้ยหลอนสัตว์ไอ้เหี้ยเงินในเอ็มมันสั่นไอ้เหี้ย เงินเอ็มในมือมันสั่นแล้วตอนเนี้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยหลอน
เฮ้ยกูเจอแย้เขียวกูไม่เอาแล้วกูไม่สนใจหรอกกูได้กูมี
มึงกลับเถอะไอ้เหี้ย
กูมี
กูกลัว แล้วผมวิ่งผ่านไอ้ไอ้กล่องด้วยเนี่ยชิบหายละ กูไม่ได้วิ่งถนนธรรมดาไงวิ่งถนนลูกรังไอ้สัตว์เอ้ยกูจะโดนเก็บปะเนี่ย ไม่นะไม่นะเฮ้ยเหี้ยมีคนตายไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยคนตายสองคน เหี้ยละ ไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยมีหัวแดงไอ้เหี้ยเอ้ย กลับ
คุณ ทางดีๆคุณก็ไม่มาน่ะคุณ ผมมาแบบทางดีๆเลยนะผมบอกคุณ อ้ายกูรอด กูรอด
มันเฝ้ากล่องแน่เลยอ่ะ
รอด
เมื่อกี้เนี้ย ผมไม่น่าวิ่งมาตรงกล่องเลย
อืม
อย่านะอย่านะกูกลัวนะกูกลัวนะกลัวนะ อย่ามายุ่งกับกูนะ
คุณผมเดินมาตามทิศทางดีๆเลยนะผมไม่ผมบอกเลยว่าผมไม่อ้อมนะ
Road to Avalon โอ้ยเหี้ยบันเทิงชิบหาย แต่ตอนนี้กูไม่บันเทิงกูสั่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูสั่นแล้วเนี่ย
ไม่ รู้สึกรู้สึกแบบเสียใจตั้งแต่ไอตอนนั้นนะ <laughs> ออกมาเจอหัวแดงสองคน
เฮ้ยมันมันมันบอกยูไฟยูไฟแสดงว่ามันไม่นี่มันไม่มัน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 ไม่ตีเราเว้ย แต่กูก็ไม่กูก็ไม่เนี่ยกูก็ไม่ไว้ใจอยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ยกูกลัว เวลาเราวิ่งผ่านไอ้ตรงที่มันเป็นรูปไอ้นี่เว้ยรูปเส้นทางตรงอ่ะมันจะ boost speed ให้เราเว้ยคุณวัด
ก็คุณไม่ก็คุณไม่วิ่งมาเองก็ผมบอก
เนี่ยวิ่งแล้วเนี่ยวิ่งแล้วเนี่ยเออกูเชื่อละสัตว์ <laughs> ออกดัดดัดทีสแวมดัดทีสแวมดัดทีสแวมไอ้เหี้ยดัดทีสแวมถึงแล้ว ไอ้เหี้ยดัดทีสแวมศูนย์คนอ้า
บอกแล้วว่ามันสูตรคน
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว อ้า อย่าเพิ่งมานะไอ้เหี้ยเงินเงินเอ็มในมือมันสั่นแล้วตอนนี้แต่เอ้ยมันเทิงเหี้ย
มันน่าคิว มันน่าคิวกูสั่นแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ย กูกลัวไอ้แย่เยอะอย่ามาตบกู ออกไปไกล
เช้าวันหนึ่งมีคนบอก
เดี๋ยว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 
หัวหน้าคิว
ไอ้เหี้ย มันเทิงชิบหาย
คิว มู กำลังจะถึงประตูปุ๊บ
เออ
เข้ามาสักเจ็ดคนนี่ฮาเลยนะ
เฮ้ย คุณไม่ดูข้างหน้าให้ผมอ่ะ
ฮะเดี๋ยว
คุณไม่ดูหน้าวาร์ปให้ผมอ่ะ
ผมดู
หน้าวาร์ปตรงนั้นเนี่ยตรงแบบเหลืองอ่ะ
มันศูนย์อยู่แล้ว
มีปะ
มันไม่มี ไม่มีไม่มีตอนผมออกมามันไม่มีใครเลย
เฮ้ยไม่มีใครจริงด้วยว่ะเฮ้ยเฮียศูนย์คนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกประมาณสองร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตรเข้าวาร์ปเรียบร้อย
หัวแดง หัวแดงเกิดนะ
วู้ ไอ้เหี้ยกูรอดไอ้สัส โอ้น้ำตาไหลโอ้
กูก็เสียวแทน
ไอ้เหี้ย
กูก็เสียว
โอ้ สั่นเหี้ยเหี้ย โอ้โอ้ I'm shaking โอ้
ไอ้
ไอ้เหี้ยสั่นจริง ประสบการณ์แมพดำครั้งแรกมึงเอ้ย
ไม่ที่ผมที่ผมไม่ค่อยสั่นเพราะอะไรผมไปมาสองสามครั้งแล้วไงผมแอบไปตอนพวกคุณไม่รู้ไง
เอ้ยคุณไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้ผมเข้าไปปุ๊บผมแม่งโดนฆ่าแต่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย เข้าไปปุ๊บโดนฆ่าตายเหี้ยของตกกูยังไม่ได้ไปไหนเลยหาเอ้ย
ไม่คุณไปแมปแมปอยู่เมืองหรือเปล่า
อยู่ใกล้เมืองไงมันก็โดนดิ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นไง
นั่นไง
ไอ้นกอะไรเขาให้หัว
ครับ
เออ
เนี่ย
กลับไปดูผลประกอบการก่อนเท่าไหร่วะ ก็บอกอยู่นี่หว่าว่าหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง โอ้ยเหี้ยได้เป็นล้านสัตว์รอบเดียวพ่อมึงเหอะ กำไรกอบโกยมาก แต่ไอปลาปลาไหลแลนี่ได้แค่สองตัวเองนะ ไปตกอยู่ชั่วโมงครึ่งอะได้สองตัว
อืม
หายากอยู่ สองตัวร้อยเคอ่ะไอ้เหี้ยถ้าได้บ่อยก็รวยแล้วไอ้เหี้ยกูว่า
<chuckles>
ไปขายของเหี้ยสั่น อ้าว เพลงชั่ว ฟู
มันน่าจะเช็คเราทั้งหมดอะว่าเป็นผู้เล่นใหม่
มันบอก you fine you fine ไม่เป็นไร you คุณคุณสบายใจได้กูไม่สบายใจกูกลัวไอ้เหี้ย ก็เลยพิมพ์ไปบอก
ฮะ
sorry I'm afraid
อืม เอ้ย
โอ้แม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องให้ซันกับไม้มาเห็นไหม
เนี่ยถ่ายคลิปไว้แล้วเนี่ยคลิปอยู่ประมาณสิบสามนาทีเนี่ย
จังหวะ
โคตรเหี้ยเลยเนี่ย
ยังฮะ คนหนึ่งมีมีด tier หกคนหนึ่งมีเบ็ด tier หก
อ่าถึงเมืองสักที
มันสิขายอยู่บ่ล่ะงอนมันกลับเลยดิ
อันนี้ขายไปอันนี้ขายไป ปลาไหลปลาไหล tier ห้าผมได้มายี่สิบเอ็ดตัว สี่หมื่นครับจัดไปขายลง อุ้ยปลา tier เจ็ด อุ้ยแสนหนึ่ง อุ้ยขายเลย albion perch โอ้โหกากขายร้าน หอย หอยขายร้านครับ blue scale pike ขายร้านครับ spotted trout เจ็ดหมื่น อู้สาหร่ายได้มาร้อยเก้าสิบหกชิ้น โอ้ my god
กระมง อะไรเหรอ หึ คุณเรียก
ฮะ
อะไรได้ได้ร้อยเก้าสิบหกชิ้น
สาหร่ายสาหร่าย
อืม
อ่าเหี้ยรอด สมุดขายแค่สี่เล่มเพราะว่าเราจะเอาไว้ให้นี่สองอัน เอ้าทำไมมันขายมันขายได้ทีสองเล่มเหรอวะ อ๋อ นี่ไง ต้องตั้งออเดอร์ถึงจะขายได้เยอะ โอเค ปุ๊บ อ่า โอเค ของทั้งหมดอยู่ใน sell order หมดเลย รอขายออกแล้วเราก็รับตังค์อีกล้านหนึ่ง โอเค ไปละ บันเทิงพอละ
นี่
สิบห้านาที จบคลิป
หนัง
ฮะ
หนัง tier หกหนัง tier หกหนัง tier หกสีม่วงสองชิ้น เอ่อเจ็ดหมื่น
โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ เอาละ จิบจบคลิปจริงละ บาย